จากการโดนโกงแบบไม่รู้ตัว เดี๋ยวผมอันนี้นะ นี่ อันนี้คือน้อนฉลามที่บอกว่า ผมเจอมาแล้วหลายรอบแล้ว บอกว่าสุ่มวงล้อ ตึ๊บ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 เดี๋ยวหาแบบสุ่มวงล้อ ตัววาเลนไทน์อ่ะที่มันไม่ใช่สูตรขาวอ่ะเขาบอกว่าสุ่มวงล้อ อ่ะ แล้วไม่มีคนเชื่อ ก็จะสุ่ม แต่ไม่มีใครบอกบิด เพราะอะไรรู้ไหมเขาจะให้ตัวที่เขาเหลือๆที่เขาไม่ได้ใช้เรามา เขาจะเข้าใจว่าเราอะสุ่มแล้ว แล้วมันเกลือไงเขาจะเข้าใจว่าเขาสุ่มแล้วมันเกลือ เนี่ย เดินอย่างเงี้ยสามเซิร์ฟเนี่ย อย่างเงี้ย ไม่มีใครได้เลยเนี่ย 40%เนี่ยสามเซิร์ฟ ไม่มีใครได้เลย เอ้ยอย่าเทมา คือแบบ อันนี้คือผมต้องบอกก่อนนะว่าแบบว่าการโกงอย่างเงี้ย มันไม่รู้ตัวครับทุกคน คนเชื่อเยอะ คนมุงเยอะ อย่างเงี้ยโดนแน่ๆ เป็นการเตือนภัยไว้ว่า อย่าหาเชื่อคนเยอะ แบบเนี้ยมีโอกาสสุ่มได้น้อยมาก น้อยแต่ 40%เซิร์ฟที่แล้วบอก 40 แต่เซิร์ฟนี้ไม่บอก rate อะเซิร์ฟที่แล้วบอกมีคนได้ แต่หน้าม้า มีหน้าม้าด้วย มีระบบหน้าม้า มีระบบนี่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 ไออากาศะนี่ไออากาศะไหลทีละทิกนี่ บอกว่าได้ บอกว่าสุ่มได้ หลายเซิร์ฟแล้ว หลายรอบแล้วนะ มึงตามกันไปทุกเซิร์ฟเลยนะ อย่าหาบิดคนอื่นอย่างนี้นะไม่ดี หาเล่นเองเทรดเองต่อยอดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดีกว่า อย่าไปหาบิดคนอื่น เข้าใจไหมครับ ทุกคน แล้วมันแกมีวงแบบโอ้โหแบบสุ่มแบบโอ้โหสุ่ม 0.1 อ่ะสมมติอยากได้ 0.1 ไต มีคนเชื่อ อ่ะเอา 0.1 จีนไปแลกกับวงล้อ 0.1 ไต เป็นไง โดนบิดไม่ได้ตัวอะไรเลย เป็นไงมึงนี้มันเชื่อกันได้จริง ๆ ไม่เคยโดนบิดก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้อะไรกันเยอะฉลามไม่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 คือแบบ คือถ้าคุณอย่างเงี้ย คุณ 0.1 สงกรานต์รักดาเราต้องดูก่อนว่าเขาจะให้อะไรนะ ไม่แล้วกันนะ คือไอ้พวกเนี้ยมันเนี่ยไอเนี่ยไอ IPRAB 09800เนี่ย ถ้าสมมุติบอกถ้าไอคนนี้บอกว่าได้ชัวร์ 100%คุณไม่ต้องไปเชื่อ คุณอย่างเงี้ยคุณเชื่อไม่ได้ อย่างเงี้ย เนี่ยไปกันทุกเซิร์ฟไปกันทุกเซิร์ฟบอกได้กันทุกเซิร์ฟแต่คนคนเดียวกันเนี่ยคนแล้วคนอื่นก็ไม่ได้เนี่ย คุณเชื่อได้ไงก่อน มาเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเลยนะวน50 DJ หาแรก 0.1 โพไซดอน อ่ะ พิมพ์อย่างนี้ไปนะ ขอโทษนิดนึง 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 แป๊บแป๊บแป๊บ เออนะ พวกคนโกงพวกเนี้ย มันหาบิดกัน มันมีเพื่อน มันก็มาตึ๊ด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  เอาคนนั้นมาดิ เอาคนนั้นมา แล้วก็ไม่ให้ตัวจริง บอกว่าเฮ้ย เราสุ่มได้แล้ว ถ้ามีคนอื่นถามก็จะให้ตัวกันไปใช่ไหม เอาไปโชว์ดู หุย ได้จริง สุดท้ายอะไร เอาตัวอื่นกลับ คนนั้นก็ทำต่อ โชว์ตัวให้ดู เออ มีจริง แล้วไงต่อครับ พออีกคนนึงบอกได้แล้ว ส่งตัวให้อีกคนนึง แล้วบอกเราไม่มีแล้ว แล้วบอกว่าเราไม่มีตัวแล้ว แล้วก็เอาตัวคืน อย่างเงี้ย มันเป็นวงล้อ มันเป็นวนลูป ยังไงก็กลับมาที่ลูปเดิม ยังไงก็โดนบิด อันนี้เตือนภัยนะ อันนี้ถือว่าเตือนภัยทุกคนที่ดูคลิปนี้ จาก TV defense เนี่ย มันมีสังคมอย่างเงี้ย มันมีคนบิดเนี่ย มันมีคนอย่างเงี้ย มันไม่ได้อะ มันไม่ดีอะ เกมมันสนุกอะ แต่คนบิดอะ มันบิดแบบไม่ให้เรารู้ตัว เข้าใจไหม มันบิดแบบว่า ยังไงก็เกลือ ยังไงก็ไม่ได้อะ มันเป็นการบิดทางอ้อม เข้าใจไหม คือเขาไม่ได้บิดคุณก็จริง แต่มันไม่มีโอกาสได้แน่นอน 100% แล้วอีกคนนึงก็บอกว่า เฮ้ย เราได้แล้ว แล้วก็สุ่มกันไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีทางได้ เพราะอีกตัวอยู่อีกตัวหนึ่ง แล้วพอจบปุ๊บก็คืนตัวกันเซิร์ฟที่แล้ว โชว์ดูนี่เรามีจริง สุ่มกัน สุ่ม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  ให้คนนึง แล้วบอกว่าเราได้แล้ว แล้วก็ออก แล้วก็สุ่ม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  อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยยังไงมันก็ได้ผลประโยชน์เต็มๆ ไม่เสียอะไรเยอะ เสียแค่ตัวที่แบบสุ่มได้เกลือๆนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ เออ แล้วก็เอามาให้คนอื่น แล้วคนอื่นก็เสียตัวโหด แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับเลย อย่างเงี้ย มันก็เหมือนไม่ได้อะไรกลับเลยอ่ะ ได้แค่ตัวที่กับตัวเองยังไงก็หาได้อ่ะ เข้าใจไหม นะทุกคน เตือนภัยสำหรับคลิปนี้ เตือนภัยนะครับ และได้ออกช่องแล้วคนนี้ คนนี้กับคนนู้น เดี๋ยวพาให้ดูใน YouTube นี่ อย่างตึง อย่างตึง อย่างตึงครับ น้องอย่างตึง ได้ออกช่องแล้ว มาเรามาดูอีกคนนึง คนนี้ช่องเดี๋ยวผมสอนบิด คนนี้นะที่กำลังใส่แว่นนี่ ชื่ออะไรนี่ ALASTER_NANAMOSK แล้วก็แหวนคนนี้นะ ติด เดี๋ยวผมสอน เอ๊ะ จำชื่อช่องไม่ได้ มันเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว โอเค ถือว่ามาเตือนภัยจากการโดนบิดนะครับ อย่าหาเชื่อพวกวนล้อ มันอยู่อีกแล้ว มันอยู่อีกแล้ว บายบาย